สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์ ขอนำเสนอตอน เหตุการณ์เจรจาสงบศึกเป็นพระราชไมตรี ในช่วงสงครามช้างเผือก ว่าคือการเสียกรุง หรือยอมเสียสละบางส่วนบางอย่าง เพื่อรักษาแผ่นดินไว้ เหตุการณ์สงครามและการเจรจาครั้งนี้ เกิดขึ้นในช่วงรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาค่ะสงครามครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด และที่ได้ชื่อว่าสงครามช้างเผือกนั้นก็เพราะต้นสายปลายเหตุน่าจะเกิดจากการที่พระเจ้าบุเรงนองส่งทูตมาทูลขอช้างเผือกจากสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะแต่ได้รับคำตอบในเชิงปฏิเสธไปพระเจ้าบุเรงนองจึงอาศัยเหตุนี้เป็นข้ออ้างของการทำสงครามซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงตัวละครหรือบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้ซึ่งได้แก่พระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าสิบทิศหรือพระเจ้าหงสาวดีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาแต่หงสาวดีเรียกพระนามพระองค์ว่าพระเฑียรราชาค่ะพระราเมศวรพระราชโอรสองค์โตของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระมหินทร์พระราชโอรสองค์รองของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากแอดต้องการจะพูดเจาะจงวิเคราะห์ถึงช่วงปลายของสงครามช้างเผือกแอดจึงขออนุญาตเล่าเป็นพื้นเรื่องให้กับท่านผู้ชมบางท่านที่ยังไม่รู้ความเป็นไปของสถานการณ์สงครามโดยรวมในสงครามครั้งนี้โดยแอดขอเล่าช่วงต้นของสงครามแบบสรุปให้ฟังละกันนะคะโดยเรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะเมื่อการส่งทูตไปขอช้างเผือกของพระเจ้าบุเรงนองเป็นไปด้วยความไม่สำเร็จดังใจซึ่งในพงศาวดารพม่าจะให้รายละเอียดถึงช่วงนี้ที่ต่างจากหลักฐานของสยามคือนอกจากสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะไม่ให้ช้างเผือกแล้วยังโต้ตอบสารมาแบบดูหมิ่นซึ่งบางสำนวนก็บอกว่าหยาบช้าอะไรประมาณนี้เลยค่ะส่วนหลักฐานของสยามก็ให้เหตุผลประมาณว่าถ้าให้ไปก็เท่ากับยอมรับอำนาจหรือเกรงกลัวต่อหงสาวดีอีกอย่างสถานการณ์ของทางฝ่ายกรุงศรีอยุธยาในตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐเอกราชอยู่เหนือแว่นแคว้นรอบบริเวณอีกทั้งยังเป็นมหาอำนาจในแถบนั้นก็คือไม่ได้ด้อยไปกว่าหงสาวดีเลยค่ะกล่าวโดยสรุปคือกรุงศรีอยุธยาไม่ให้ช้างเผือกหงสาวดีหงสาวดีก็เลยยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาสงครามช้างเผือกจึงอุบัติขึ้นค่ะทัพใหญ่ของหงสาวดียกมาทางด่านเจดีย์สามองค์เป็นสำคัญกองทัพของพระเจ้าบุเรงนองมีทหารราบ หกหมื่น คนม้า สองพันสี่ร้อย ตัว ช้างสามร้อยหกสิบเชือกแต่ถ้าเป็นหลักฐานพม่าเนี่ยคือกำลังไพร่พลมากกว่านี้อีกเท่าหนึ่งเลยค่ะกล่าวคือเป็นเรือนแสนเลยทีเดียวและกองทัพล้านนาที่ยกสมทบกับกองทัพหงสาวดีที่นำโดยพระเจ้าบุเรงนองก็ไล่ตีหัวเมืองสำคัญของอยุธยาก่อนที่จะไหลไปล้อมกรุงด้วยสาเหตุที่กลัวว่าทัพจากทางฝ่ายเหนือหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นกำลังให้อยุธยาจะมาลอบตีทัพหงสาวดีในขณะล้อมกรุงโดยเมืองสำคัญที่พระเจ้าบุเรงนองสั่งให้ทัพหงสาวดีเข้าตีก็อย่างเช่นเมืองพิษณุโลกสุโขทัยสวรรคโลกซึ่งบางเมืองก็รบพุ่งอย่างกล้าหาญและบางเมืองเนี่ยเมื่อทัพของกรุงศรีอยุธยาไม่ส่งกำลังมาช่วยก็เป็นเรื่องที่เกินกำลังค่ะจึงได้พากันไปอ่อนน้อมต่อหงสาวดีก็มีเช่นเมืองพิษณุโลกกล่าวโดยสรุปทัพของหงสาวดีก็กวาดหัวเมืองน้อยใหญ่ทางฝ่ายเหนือของอยุธยาได้รอบบริเวณแล้วก็เข้าตีกรุงศรีอยุธยาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ซึ่งกรุงศรีอยุธยาในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพมากพอในการใช้พระนครเป็นฐานรับศึกค่ะหงสาวดีอาจเข้ามาในกรุงไม่ได้ก็จริงแต่กรุงศรีอยุธยาก็โดนล้อมและระดมยิงปืนใหญ่โทรมพระนครอยู่หลายสัปดาห์สภาพตอนนั้นก็ถือว่าแย่ค่ะถึงแม้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะมีทหารขุนศึกขุนพลที่ดีอีกทั้งยังมีพระราชโอรสที่ออกศึกเข้มแข็งอย่างพระราเมศวรแล้วก็ตามแต่ถ้ายังปล่อยให้มีการรุมโทรมพระนครแบบนี้อยู่กรุงศรีอยุธยาก็น่าจะแบกรับความเสียหายไม่ไหวผู้คนในเมืองก็อยู่กันลำบากหรือแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าวัดต่างๆก็ยังโดนลูกหลงทลายพังเสียหายคงไม่ต้องพูดถึงบ้านเมืองและไพร่ฟ้าที่อยู่ในกรุงค่ะว่าจะเดือดร้อนกันมากแค่ไหนจนในที่สุดสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงทรงจะขอสงบศึกเป็นพระราชไมตรีด้วยแต่หลักฐานของสยามและพม่านั้นก็ให้รายละเอียดแตกต่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ค่ะเพื่อความเป็นกลางในแง่มุมการศึกษาทางประวัติศาสตร์แอดก็ขอยกบันทึกที่พอจะมีการพูดถึงในยุคปัจจุบันนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเริ่มจากหลักฐานของทางฝั่งสยามซึ่งเป็นมุมมองของทางฝั่งอยุธยาในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐระบุว่ากรุงศรีอยุธยาออกเป็นพระราชไมตรีโดยทั้งสองฝ่ายทำสัตยาธิษฐานหลั่งน้ำทักษิโณทกเป็นพระราชไมตรีกันที่บริเวณวัดหน้าพระเมรุพระเจ้าหงสาวดีทรงขอสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราเมศวรและช้างเผือกสี่ช้างกลับไปหงสาวดีโดยในบันทึกนี้เนี่ยจะแตกต่างจากของพม่าตรงที่หงสาวดีไม่ได้เข้าไปยุ่งกิจการภายในหรือแทรกแซงอำนาจของกรุงศรีอยุธยามากนักค่ะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ยังคงเป็นพระมหากษัตริย์ครองแผ่นดินต่อไป เสียเพียงก็แต่พระราชโอรสองค์โตพระราเมศวรที่ต้องเสด็จไปหงสาวดีด้วยส่วนในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่ชำระในสมัยรัตนโกสินทร์มีการพูดเพิ่มรายละเอียดที่มากกว่าพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐโดยเพิ่มขึ้นว่ากองทัพหงสาวดียกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่เจ็ดวันไม่เห็นกองทัพในพระนครออกมาต่อรบพระเจ้าหงสาวดีจึงมีพระราชสารไปถึงสมเด็จพระมหาจักรพรรดิขอให้เสด็จมาทำสงครามหรือมาเจรจากันมิฉะนั้นจะรบชิงเศวตฉัตรให้จงได้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงเห็นว่าเป็นศึกใหญ่หลวงยากจะกู้พระนครได้ถ้าไม่เสด็จออกไปอาณาประชาราชจะพินาศจึงทรงยอมออกไปเจรจาค่ะก็ให้แต่งลักษณะพระราชสารกำหนดที่จะเสด็จให้ทูตานุทูตถือออกไปถวายพระเจ้าหงสาวดีแล้วตรัสให้เจ้าพนักงานออกไปปลูกราชสันถาคารณตำบลวัดพระเมรุราชิการามกับวัดหัสดาวาสต่อกันมีราชบัลลังกาอาสน์สองพระที่นั่งสูงเสมอกันหว่างพระที่นั่งห่างสี่ศอกแล้วให้แต่งรัตนยาอาสน์สูงกว่าราชาอาสน์อีกพระที่นั่งหนึ่งให้เชิญพระศรีรัตนตรัยออกไปไว้เป็นประธานครั้นรุ่งขึ้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พร้อมด้วยมุขมนตรีกวีชาติราชครูโหราโยธาหารข้ามไปเสด็จขึ้นบนพระที่นั่งฝ่ายสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีพร้อมด้วยท้าวพระยามุขมนตรีทั้งปวงก็เสด็จมาสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าร้องอัญเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีเสด็จขึ้นบนพระที่นั่งแล้วตรัสว่าสมเด็จพระเจ้าพี่เราให้อาราธนาพระพุทธปฏิมากรเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้ามาเป็นประธานก็ดีอยู่แล้วขอจงเป็นสักขีทิพยานเถิดอันแผ่นดินกรุงเทพมหานครศรีอยุธยานี้ยกถวายไว้แด่สมเด็จพระเจ้าพี่เราแต่ทว่าน้องท่านให้มาขอช้างเผือกสองช้างพระเจ้าพี่มิได้ให้บัดนี้ต้องยกพยุหโยธาหารมาโดยวิถีทุเรศกันดารจะขอช้างเผือกอีกสองช้างเป็นสี่ช้างพระเจ้าพี่จะว่าประการใดสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าก็ยอมให้สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสว่าจะขอพระราเมศวรไปเลี้ยงเป็นพระราชโอรสถ้าพระเจ้าพี่เราให้แล้วจะยกทัพกลับไปสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าตรัสว่าขอไว้เถิดจะได้สืบประยุรวงศ์สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสว่าพระมหินทราธิราชผู้น้องนั้นก็สืบวงได้อยู่อันจะเอาไว้ด้วยกันถ้าพระเจ้าพี่เราสวรรคตแล้วดีร้ายพี่น้องจะหม่นหมองมีความพิโรธกันสมณพราหมณามุขมนตรีอาณาประชาราษฎรจะได้ความเดือดร้อนสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าขัดมิได้ก็บัญชาตามสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีตรัสว่า จะขอพระยาจักรีและพระสุนทรสงครามไปด้วยพระราชโอรสสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าก็ยอมให้แล้วตรัสว่าอาณาประชาราษฎรหัวเมืองและข้าขอบขันธเสมาซึ่งกองทัพจับไว้นั้นขอไว้สำหรับพระนครเถิดสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีก็บัญชาให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาเจ้าส่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราเมศวรและพระยาจักรีพระสุนทรสงครามกับช้างพลายเผือกสี่ช้างคือพระคเชนทรโรดมพระบรมไกรสรพระรัตนากาศพระแก้วทรงบาทให้สมเด็จพระเจ้าหงสาวดีแล้วเสด็จเข้าพระราชวังสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีก็เสด็จไปพลับพลาสั่งให้ประกาศแก่นายทัพนายกองว่าอาณาประชาราษฎรพระนครศรีอยุธยานั้นให้ปล่อยเสียจงสิ้นแล้วให้สมเด็จพระราเมศวรพระยาจักรีพระสุนทรสงครามเข้าไปรับบุตรภรรยาแล้วทั้งสามก็เข้ามารับบุตรภรรยาจึงถวายบังคมลาพระเจ้าแผ่นดินออกไปตามพระราชกำหนดสถานการณ์ในการเจรจาของพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่ชำระในสมัยรัตนโกสินทร์ให้รายละเอียดที่มีการต่อรองแลกเปลี่ยนกันของทั้งสองฝ่ายแต่โดยรวมแล้วเราจะเห็นการถูกบั่นทอนทางอำนาจของกรุงศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นการนำรัชทายาทอย่างพระราเมศวรและขุนนางผู้ชำนาญในการสงครามและการปกครองอย่างพระยาจักรีพระสุนทรสงครามกลับไปด้วยแต่ก็ยังไม่มีเหตุผลที่รุนแรงถึงขนาดกับเสียกรุงแต่ทิศทางของพงศาวดารนี้น่าจะเป็นการยอมเสียบุคคลสำคัญไปส่วนพงศาวดารพม่าก็ให้ข้อมูลที่ต่างออกไปจากพงศาวดารของสยามทั้งสองฉบับค่ะในบันทึกระบุสถานการณ์ในขณะนั้นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกหงสาวดีปิดล้อมจนทนไม่ไหวจึงตัดสินใจยอมสวามิภักดิ์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทรงจัดช้างเผือกตัวหนึ่งสำหรับเป็นเครื่องราชบรรณาการแล้วส่งมอบให้อำมาตย์อยุธยาไปถวายแก่พระเจ้าหงสาวดีครั้นเมื่อไปถึงค่ายแล้วก็เข้าเฝ้าพระเจ้าหงสาวดีแล้วทูลว่าบัดนี้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยายอมสวามิภักดิ์ถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจาจะยอมเป็นข้าเฝ้าอยู่ใต้พระบาททุกค่ำเช้าแต่พระมหินทร์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของข้าพระองค์นั้นขอให้ดำรงอยู่ในราชสมบัติต่อไปซึ่งบันทึกนี้เริ่มต้นก็แสดงให้เห็นเลยค่ะว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิยอมถูกนำพระองค์ไปหงสาวดีแต่ขอให้พระราชโอรสคือพระมหินทร์ครองราชย์ต่อไปค่ะมาต่อกันค่ะแล้วพระเจ้าหงสาวดีก็ทรงตรัสกับอำมาตย์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาว่าให้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยากับวังหน้าพระราชบุตรพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาออกมาหาเราแล้วรับสั่งว่าให้มาเป็นกระบวนกษัตริย์ครั้นรับสั่งเสร็จแล้วให้ทูตอำมาตย์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยากลับไป ครั้นเมื่อกลับไปถึงอยุธยาก็เข้าเฝ้าทูลตามพระกระแสของพระเจ้าหงสาวดีนั้นฝ่ายพระเจ้ากรุงศรีอยุธยากับวังหน้าพระมหินทร์ทรงทราบแล้วก็ทรงจัดช้างเผือกพรายสองช้างกับช้างเผือกพังหนึ่งรวมสามช้างแล้วทรงจัดเครื่องราชบรรณาการคือผ้าทรงแปลกๆอย่างดีสักหลาดเขียวแดงปัตตนิพานแว่นฟ้าแลพาชนใช้สอยต่างๆจันทั้งห้าพิมเสนอัมพันทองน้ำดอกไม้เทศกับเครื่องพระโอสถอีกเป็นอันมากครั้นทรงจัดเสร็จแล้วพระเจ้ากรุงศรีอยุธยากับพระมหินทรราชบุตรก็เสด็จมาโดยกระบวนกษัตริย์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเสด็จมาเฝ้าพระเจ้าหงสาวดีนั้นขณะนั้นพระเจ้าหงสาวดีมีรับสั่งให้ขุนนางข้าราชการกั้นฝาที่ตำหนักพระองค์ประทับแล้วตรัสให้ทำประตูเมื่อข้าราชการจัดถวายเสร็จแล้วมีรับสั่งให้เอาเสื่อสานด้วยไม้ปูแล้วเอาเสื่ออ่อนริมขลิบด้วยกำมะหยี่ปูทับแต่ห่างจากประตูตำหนักไปประมาณสิบห้าศอกแล้วตรัสให้วังหน้าพระราชบุตรประทับกับพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาประทับนั้นห่างกันประมาณห้าศอกแล้วทรงตรัสให้จัดที่มหาอุปราชพระราชบุตรและที่พระอนุชาและเจ้าประเทศราชขุนนางข้าราชการตามสมควรเสร็จแล้วพระองค์มีรับสั่งให้ราชสังจรันกับจันทรราศีเป็นผู้นำพระเจ้ากรุงศรีอยุธยามาเข้าเฝ้าเมื่อขณะพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจะเข้าเฝ้านั้นสั่งมิให้ขุนนางข้าราชการและพลทหารอยุธยาเข้ามาเฝ้าเป็นแต่ให้คอยอยู่ข้างนอกเมื่อเวลาพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเสด็จถึงในตำหนักก็ประทับในขณะนั้นพระเจ้าหงสาวดีเปิดประตูพระตำหนักในประทับอยู่บนพระแท่นแล้วทรงตรัสมิให้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาไหว้เป็นแต่ให้ประสานพระหัตถ์อยู่แล้วตรัสว่าเราเป็นเจ้าเอกราชประกอบด้วยบุญห้าประการคิดแล้วกษัตริย์ทั้งปวงที่อยู่ในชมพูทวีปนี้คนใดเลยที่จะมาต่อสู้ตนฝีมือได้เมื่อพระองค์ตรัสดังนั้นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาทูลว่าพระองค์ประกอบด้วยบุญญาธิการมากไม่มีผู้ใดที่จะมาต่อสู้พระองค์ได้แล้วบทความตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการยอมรับทางอำนาจของพระเจ้าบุเรงนองหรือพระเจ้ากรุงหงสาวดีค่ะว่ามีบุญญาธิการมากกว่ากษัตริย์อยุธยาเล่ากันต่อค่ะแล้วพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยก็ยังตรัสให้เจ้าพนักงานรับเครื่องราชบรรณาการของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาแล้วพระองค์รับสั่งให้พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาและพระราชบุตรพระอนุชาและพระราชบุตรเขยขุนนางอำมาตย์อยุธยาทั้งปวงถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจาครั้นถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจาแล้วพระองค์ตรัสให้พระมหินทร์ซึ่งเป็นพระราชบุตรพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาครองกรุงศรีอยุธยาต่อไปแล้วตรัสให้ออกยาพิษณุโลกซึ่งเป็นพระราชบุตรเขยของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาครองเมืองพิษณุโลกแล้วตรัสให้ออกยาสุโขทัยซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาครองเมืองสุโขทัยต่อไป แล้วทรงพระราชทานเครื่องยศเป็นอันมาก ออกยาพิชัย ซึ่งเป็นพระอนุชาเล็กของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยานั้น ให้ครองเมืองพิชัย แล้วทรงพระราชทานยศให้เป็นอันมากบทความในส่วนนี้แสดงให้เห็นความพยายามของพระเจ้าบุเรงนองที่จะดึงเอาหัวเมืองฝ่ายเหนือแยกออกจากอำนาจของกรุงศรีอยุธยาที่ในช่วงต้นราชวงศ์สุพรรณภูมิมีความพยายามจะผนวกอำนาจฝ่ายเหนือส่วนนี้เพราะถือว่าเป็นส่วนสำคัญค่ะที่เป็นแขนขาให้กับอยุธยาในการขยายอำนาจไปทางเหนือค่ะและยังเป็นพิษสงของอยุธยาในการช่วยกันป้องกันประสานงานป้องกันอยุธยาหากมีข้าศึกบุกมาโจมตีซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็เท่ากับอยุธยาเริ่มจะสูญสิ้นอำนาจของการเป็นรัฐมหาอำนาจต่อกันค่ะแล้วพระเจ้าบุเรงนองยังมีรับสั่งให้สมเด็จพระมหินทราธิราชยังต้องส่งสวยช้างสามสิบเชือกเงินสามสิบช่างและภาษีอากรจากเมืองตะนาวศรีซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญฝั่งตะวันตกทุกปีแล้วมีรับสั่งให้นำสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระราเมศวรและออกยาจักรีช้างเผือกสี่ช้างพร้อมด้วยช่างฝีมือและผู้มีวิชาแขนงต่างๆไปยังกรุงหงสาวดีค่ะนอกจากนี้ยังพระราชทานทรัพย์สำหรับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามในกรุงศรีอยุธยารวมถึงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆก่อนที่จะเสด็จกลับกรุงหงสาวดีค่ะบทความโดยรวมทั้งหมดนี้ถึงจะไม่มีคำตรงๆใดบอกในพงศาวดารพม่าในส่วนนี้ก็ตามว่าอยุธยาตกเป็นเมืองประเทศราชแต่จากข้อมูลทั้งหมดข้างต้นล้วนแสดงให้เห็นว่าอยุธยาตกเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดีไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระเจ้าบุเรงนองรับสั่งให้นำสมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นกษัตริย์องค์เดิมของอยุธยารวมทั้งพระราชโอรสพระราเมศวรและเสนาบดีผู้ใหญ่ออกยาจักรีช้างเผือกสี่ช้างพร้อมด้วยช่างฝีมือและผู้มีวิชาแขนงต่างๆไปกรุงหงสาวดีนี่จึงเป็นการกวาดผู้นำอำนาจเก่าและคนมีฝีมือกลับไปเมืองคู่สงครามแบบนี้ในลักษณะเป็นพระราชไมตรีน่าจะไม่ทำกันค่ะอีกอย่างที่เห็นได้ชัดคือการส่งสวยช้างสามสิบเชือกเงินสามสิบช่างและภาษีอากรจากเมืองตะนาวศรีซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญฝั่งตะวันตกทุกปีถ้ายึดตามในความรู้ความเข้าใจของพม่าตามในบันทึกแล้วแล้วก็สถานภาพของฝ่ายคู่สงครามคือกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแน่นอนค่ะเพราะเสียสถานะการเป็นรัฐเอกราชไปแล้วแต่ถ้ายึดตามพงศาวดารสยามฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้เสียกรุงค่ะแต่เป็นการต่อรองยอมเสียมากเสียน้อยเพื่อแลกกับการที่หงสาวดียอมถอนทัพกลับไป แอดก็สรุปเรื่องเหตุการณ์เจรจาขอสงบศึกหรือบางสำนวนก็เรียกการขอเจริญไมตรีกันระหว่างศึกสงครามช้างเผือกไว้ประมาณนี้ค่ะทุกท่านล่ะคะคิดยังไงในเหตุการณ์นี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ